สวัสดีค่ะขวัญใจ Style วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวพักกางเต็นท์นะคะ แนะนำว่าเป็นจุดกางเต็นท์กำลังยอดฮิตของนักกางเต็นท์ที่ชอบกางเต็นท์ริมน้ำนะคะ ที่นี่คือ น้ำตกวังก้านเหลืองนะคะ จริงๆน้ำตกวังก้านเหลืองมีอยู่สองโซนด้วยกันนะคะ เป็นโซนที่ใช้สำหรับให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำนะคะ แต่โซนนี้เขาเรียกว่าสวนรุกขชาติวังก้านเหลืองนะคะ เป็นโซนที่สามารถจะกางเต็นท์ได้สำหรับใครกำลังหาจุดกางเต็นท์ที่มีน้ำใสๆสีฟ้าเลยนะคะ แล้วแถมที่นี่นะคะ ค่าบริการไม่มีนะคะ แต่ช่วยบริจาคได้นะคะ ก็มาที่สวนรุกขชาติน้ำตกวังก้านเหลืองได้เลยค่ะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ จุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจะเป็นจุดที่เราต้องมาลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ขอดู วัคซีนว่าได้จะรับวัคซีนจำนวนกี่เข็มนะคะ แล้วก็แลกบัตรก่อนค่ะ ผู้บริจาคค่ากางเต็นท์นะคะ เราสามารถแลกบัตร ที่นี่มาดูน้ำตกได้นะคะ ถ้ามาดูน้ำตกหรือมีบ้านพักนะคะ บ้านกันเลย น้ำตกจะเดินตรงไปตรงนี้จอดรถข้างล่างก็ได้ แต่ถ้าไม่ดูน้ำตกจะกางเต็นท์นะคะ ทาง ตัวนี้จะเป็นที่ลงนะคะ ขับรถลงไปนะคะ ค่อนข้างที่จะชันเลยทีเดียวสำหรับรถนะคะ รถ รถคันเล็กเนี่ยจะลำบากหน่อยหนึ่งนะคะ ในช่วงฤดูฝน แต่ถ้าเป็นรถคันใหญ่ นะคะ ก็สามารถที่จะ ลงไปได้เลยนะคะ ค่อนข้างลาดชันลงก็คือลงสุดๆเลย อันนี้เป็นบ้านพักนะคะ แต่ไม่ได้อยู่ติดริมน้ำตกนะคะ ทางค่อนข้างลาดชันนะคะ เป็นดินเป็นเวลาช่วงหน้าฝน เห็นไหมข้างล่างรถนะคะ พอขึ้นมาเนี่ยใช้แรงรถเยอะมากเลย นะคะ สำหรับรถเล็กก็ระวังหน่อยนะคะ เดี๋ยวดูรถคันนี้ขึ้นมา ใช้แรงเยอะมากเลย จะมีร้านสวัสดิการนะคะ สำหรับใครเที่ยวน้ำตกก็จะมีลูกชิ้นส้มตำ อาหารเครื่องดื่มบริการพร้อมเลย แต่ต้องเดินมาจากฝั่งนี้นะ เพราะว่าทางตัวนี้คือทางลงน้ำตกก็ขึ้นมาไม่ไกลค่ะ แล้วนะคะสวนรุกขชาติน้ำตกวังก้านเหลืองนะคะที่พูดว่าสวนรุกขชาติน้ำตกวังก้านเหลืองเพราะว่าที่นี่นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวนิยมมากางเต็นท์กันนะคะ ขวัญใจ Style ก็มากางเต็นท์เหมือนกันนะคะเมื่อวานก็กางมาตรงนี้แหละเนี่ยโหติดริมน้ำเลยนะคะ นี่เราไปดูกันว่าเขามาทำอะไรกัน พี่ๆเขากางเต็นท์กันนะคะริมน้ำเลย ที่นี่ได้รับความนิยมในตอนนี้ก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ย รู้จักกันต่อๆกันมานะคะ ว่ากางเต็นท์ได้ค่ากางเต็นท์ก็แล้วแต่ที่จะบริจาคนะคะเดี๋ยวไปดูน้ำตกกัน ไฮไลท์ของเขาก็จะเป็นชิงช้าตัวนี้แหละ อ่า บริเวณนี้จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะคะเด็กๆสามารถ มาเล่นกันได้นะนะ น้ำตื้นบ้าง ลึกบ้างนะคะก็ต้องมีผู้ปกครองดูแลอยู่เหมือนเดิมนะคะน้ำส่วนใหญ่เห็นไหมน้ำเป็นสี สีออกเป็นสีฟ้าๆเลยนะ สวยจริงๆ จะพาไปดูน้ำตกนะคะที่ใหญ่นะคะเราสามารถเล่นได้ด้วยที่นี่นะคะเป็นหินปูนเราสามารถเดินขึ้นไปปีนน้ำตกได้เลยนะคะ เด็กๆชอบมากๆนะคะนี่ หรือถ้าใครอยากเล่นแบบสระน้ำก็ได้นะเดี๋ยวเราลงไปน้ำตกกันเลยนะ เที่ยวกัน ดูว่าเสียน้ำตกจะเยอะไหมนะ เปิด ถ้าพูดถึงน้ำตกที่นี่นะคะจะมีอยู่สองชั้นด้วยกันนะคะก็คือชั้นนี้เป็นจุดสูงสุดของน้ำตกแล้วล่ะถ้าเดินเข้าไปในป่าก็จะมีน้ำตกอยู่แต่เขาไม่ค่อยนิยมจะเดินกันนะคะแล้วก็คนกางเต็นท์ส่วนใหญ่ก็จะมาสิ้นสุดที่น้ำตกช่วงบริเวณนี้เนาะ นะคะแล้วก็เด็กๆสามารถเดินนะ บริเวณน้ำตกถ่ายรูปได้เลยนะคะ มีประมาณสองชั้นเลยนะ นู่นส่วนข้างล่างเป็นแอ่งน้ำเลยนะแอ่งน้ำให้เล่นกันนะคะตรงนั้นอาจจะลึกหน่อยแต่ว่าต้องใส่ชูชีพนะคะหรือถ้าปกครองดูแลเด็กๆมาเล่นได้นะน้ำเย็นสบายนะคะขวัญใจ Style ลงแต่เช้าเย็นเย็นนะ บรรยากาศดีมากๆเลยแนะนำให้มาที่นี่นะคะ รีวิวห้องอาบน้ำนะคะ ที่นี่จะมีห้องอาบน้ำอยู่สี่ห้องด้วยกันนะคะ รวมชายหญิงเลยนะ แล้วก็จะเป็นแบบตักอาบไม่มีฝักบัว น้ำที่ได้ก็น่าจะเป็นน้ำที่ อุทยานสูบมาจากสระนะคะ เป็นแบบตักอาบเลยนะน้ำค่อนข้างใส ฮะสี่ห้อง ก็ยังไม่เพียงพอสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ นี่จะมีอยู่สามห้องด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่เป็น ชักโครกก็คนเยอะก็จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ อยากให้ช่วยกันบริจาคแล้วก็ปรับปรุงห้องน้ำกันนะ เราเอาขยะไปทิ้งกันนะคะ เราเอามาเท่าไหร่ก็ต้อง เอากลับมาคืนข้างบนเท่านั้นนะคะ ขยะทิ้งให้ถูกที่นะคะ ที่นี่เขามีจุดบริการไว้ให้ นะคะ สามารถนำมาทิ้งได้ที่นี่ได้เลยสำหรับคลิปวันนี้นะคะขวัญใจ Style พาทุกท่านมาเที่ยวน้ำตกสีฟ้าใสๆแบบนี้นะคะนะคะ มีทริปกางเต็นท์ที่ไหนอีกก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย